ลายเนาะอยู่ศรีสะเกษ
จงเฝ้าระวังทุกข์แล้วก็จงมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ แล้วก็กับสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้ อนาคตหรืออดีตนะคะ มันเป็นสิ่งที่ เราอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจงอยู่กับปัจจุบันนะคะ ยังมีความสุขนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ มอบให้กับ ทุกคนนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ในปี2ต้อนรับปี 2568 หรือคริสตศักราช 2025 นะคะ คลิปนี้นะคะพิเศษสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในปี 2568 เราจะเจออะไร แล้วก็ ชีวิตจะมีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย แล้วก็ จะได้พบประสบการณ์อะไรอีกนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีหรือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะริต้าจะเชื่อมต่อกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับไพ่ที่อยู่กับบนโลกใบนี้มา นานแสนนานนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ ที่ มอบความแม่นยำนะคะ ไพ่พรหมยาน แล้วก็ทาโร่ควบคู่กันไปนะคะ ให้รับชมรับฟังกันนะคะ อย่างเปี่ยมสุขนะคะ แล้วก็ อย่างมีสติด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนดีก็น้อมรับไปนะคะ โอบกอดมันไว้กับเรื่องราวดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ ถ้าเกิดเรื่องราวเหล่านั้น เป็นเรื่องราวที่เป็นพลังงานทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ รู้สึกไม่ดีกับชีวิตหรือทำให้บั่นทอนจิตใจคุณนะคะ ก็ ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งของชีวิตนะคะ เป็น เนื้อร้ายของชีวิตนะคะ ที่มันงอกมานิดหนึ่งนะคะ เราก็จะกำจัดมันออกไปนะคะ แล้วก็สลัดมันออกไปก็แค่นั้นเอง สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน ในช่วงวันเวลานะคะ จากวินาทีนี้เป็นต้นไป จนถึงปี 2568 นะคะ วันนี้วันที่ 11 จนถึงวันที่ 11 มกราคม 2568 ดูเป็นราศีนะคะ นานๆนี้ก็จะได้มาเปิดราศีนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ใบแรกมาเลยนะ ตัวตนนะคะ ความเครียดกังวลมาเลยทันทีทันใดนะคะ ใบที่สองความวาดฝันคาดฝัน ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไปที่5ใบนะคะ ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบ ที่ห้านะคะ ขอ10ใบนะคะ ขอ5ไพ่พรหมยาน6นะคะ เดี๋ยวทำไหนทีเดียวนะคะทุกคน7 8 9 10นะคะคุณจะได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองนะคะจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครที่นับถือองค์พระแม่นะคะอุมากาลีอยู่แล้วนะคะคุณจะได้รับการคุ้มครองได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ วินาทีนี้นะคะคุณต้องมีจิตที่ แกร่งแล้วก็เข้มแข็งพอสมควรนะคะถ้าเกิดคุณคุ้นคิดหรือวาดฝันอะไรไว้นะคะก็ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ว่าต้อง อดทนนิดนึงใช้ความพยายามอดทนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็ สำหรับไพ่พรหมยานนะคะ ก็คือความแข็งแกร่งนะคะบุญอำนาจวาสนาบารมีคุณจะเกิดขึ้นนะคะต่อเมื่อคุณนะคะมีความ มั่นใจในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะคุ้มครองปกปักรักษาตัวเองได้ จากสิ่งรอบข้างนะคะในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดคุณปล่อยวางได้นะคะชีวิตคุณก็จะสงบสุขแล้วก็คุณจะได้พบนะคะสิ่งที่ เป็น พลังชีวิตนะคะพลังชีวิตก็คือคนที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าเพื่อนที่แสนดีแล้วก็น่ารักเขาจะ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะสำหรับชาว ราศีมังกรนะคะในช่วงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันคลิปนี้เป็นของคนชาวราศีมังกร โอมเพียงเดี๋ยวตาขอเป็น ไพ่สีทองแล้วกันนะคะ จะไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่มีใดๆนะคะเราจะดูกันแบบ สดไปเลยแบบ real time ไปเลยนะคะทุกคน ชาวราศีมังกรเนาะเปิดไปพร้อมกันนะคะ โอมเพียง ว้าว Justice นะคะ อีกใบหนึ่ง ว้าว Strength ได้ใบเดียวกันเลยเมื่อกี้ก็ Strength นะคะคุณต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็สร้างพลังกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะคะมุ่งมั่นนะแล้วก็ สิ่ง ถ้าคุณมุ่งมั่นแล้วก็มีความ ไว้วางใจในตัวเองนะคะมั่นใจในศักยภาพในตัวเองนะคะความยุติธรรมแล้วก็สิ่งที่ คุณจะได้รับมันนะคะคุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะที่ดีงามอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกใบหนึ่ง โอ้ สิ่ง ช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะคะ เดินไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะคะก็อย่าโฟกัสกับ อดีตหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็เยียวยารักษาตัวเองนะคะด้วยการ ปล่อยวางนะคะสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึก กังวลและก็เครียดนั่นเองนะชาวราศีมังกร ดาบมาทั้งนั้นเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นชาวราศีมังกรนะคะก็ คลิปนี้นะคะก็ เป็นการดูดาบมาทั้งนั้นเลยนะคะอาจจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรที่ทำให้คุณ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วรู้สึกเป็นกังวลรู้สึก ทุกข์นะคะพอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่า คุณต้องสู้รบกับอะไรบางอย่าง สงครามทางจิตใจนะเพราะฉะนั้นปล่อยวางนะคะสิ่งที่ทำ ถ้าคุณปล่อยวางได้แล้วก็เข้มแข็งพอมีพลังกำลังใจพอนะคะคุณจะได้รับมันในสิ่งที่ คุณปรารถนานะคะ ฟ้าหลังฝนหลังฝนนะคะมักจะสวยงามเสมอแล้วก็จะมีลุ้ง ที่ เปล่งออกมาอย่างสวยงามนี่ไง นะคะ ชัยชนะความสำเร็จนะคะแต่ต้องใช้ความ มานะอดทนนะคะแล้วก็ เยียวยาใจตัวเองนะคะมีความสุข กับสิ่งที่มีแล้วก็สิ่งที่เป็นนะถ้าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะมันสวยงามแล้วก็ดีงามนะคะกว่า สิ่งกว่า คนบนโลกใบนี้มนุษย์บนโลกใบนี้นะคะที่มีเป็น ไม่รู้กี่ล้านคนนะก็ดีงามกว่ามากมายนักเพราะฉะนั้น คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะใน ช่วงเดือน ในช่วงปีหน้าเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะได้รับสิ่งที่คุณ ได้ ดลบันดาลได้กระทำนะคะจิต ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะดลบันดาลให้คุณพบกับความ สมหวังและก็สำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนี่คือ ชัยชนะนะคะของคุณนะคะเพราะฉะนั้นจง เชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจนะคะในพลัง แล้วก็ศักยภาพของตัวเองแล้วก็ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อบอ้อมคุณนะคะให้คุณได้ พ้นจาก จุดเล็กๆน้อยๆนะคะที่ประสบพบเจอในชีวิตนะมันคือประสบการณ์นะคะเพราะฉะนั้นมนุษย์คนเราเกิดมานะคะจะต้องมีประสบการณ์ชีวิตทั้งดีและก็ร้ายแล้วก็ ความ ประสบการณ์ทุกประสบการณ์ของชีวิตอะมันจะเข้ามาเพื่อที่ให้เราเรียนรู้มันแล้วก็เพื่อให้เรา เจอมันแล้วเราก็สามารถที่จะฟันฝ่ามันไปได้นะคะถ้าเราเข้าใจชีวิตนะคะเราก็สามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้นะคะได้อย่าง ปิติสุขได้เช่นกันนะคะก็จงอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ มองไปข้างหน้านะคะ จิตดลบันดาลนะคะ ให้คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งที่สวยงามนะ คุณก็จะพบกับความงดงามของชีวิตนั่นเองนะคะ เรเวอร์นะคะ ความสำเร็จสมความปรารถนาชาวราศีมังกรนะคะบั้นปลายชีวิต ปีหน้านะคะ คุณจะประสบโชคดีนะคะ เพราะฉะนั้น